สวัสดีแฟนๆเพจ B four Kickoff นะครับ รู้ก่อนเกมทันก่อนใคร วันนี้ก็วันพุธนะครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ มาเจอผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก กันอีกครั้ง แน่นอนว่าวันนี้โปรแกรมฟุตบอลครับ ต้องโฟกัสไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็รอบน็อกเอาท์แล้ว สอง คู่ สอง สนาม เกมแรกครับ เรอัลมาดริดเปิดซานติอาโกเบอร์นาเบลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้ถือได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีนะครับ ถึงแม้มาดริดนัดล่าสุดจะแพ้ให้กับเลบันเต้ในเกมลีกมา ศูนย์หนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาชนะมารวดนะครับ ส่วนซิตี้เนี่ยก็ถือว่าแม้จะมีมรสุมถาโถมเรื่องกฎ Financial Fair Play นะครับ แล้วก็ถูกยูฟ่าลงโทษ แต่ว่าเกมนี้ยังจัดเต็มนะครับ ซิตี้ต้องเช็คฟิตราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ส่วนตัวไหนอื่นๆยังอยู่กันครบ เควินเดอร์บอย เซอร์คิโอ อเกโร รวมถึงริยัดมาเลส ส่วนมาดริดเนี่ยอาซาเจ็บพักยาวนะครับ ต้องพักถึง สาม เดือนน่าจะไม่มีแน่นอน แล้วก็ยังใช้พวกเบนเซม่า พวกตัวอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ แล้วก็โทนี่โครสนะครับ คู่นี้เนี่ยเล่นบ้านมาดริดก็จริงครับ แต่ว่า เงื่อนไขเนี่ยเลือกเชียร์อะไรก็ได้ ผมเชื่อว่าแมนซิตี้ไม่แพ้นะครับ แล้วก็ด้วยความสดด้วยความที่หิวกระหายอยากประสบความสำเร็จในถ้วยนี้ทำให้ซิตี้มีมุมที่จะเฉือนชนะได้ สกอร์เนี่ยฟันธงซิตี้น่าจะบุกมาชนะได้สัก หนึ่งศูนย์ นะครับ ให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ เกมระหว่างโอลิมปิกลียงนะครับ จากลีกเอิงเจอกับทางด้านยูเวนตุสแชมป์กัลโช่เซเรียอานะครับลียงเนี่ยปีนี้ผลงานขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถึงแม้เกมที่แล้วในลีกจะบุกชนะเม็ดมา สองศูนย์ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอกับซาบุก หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนยูเว่เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ไหลลื่นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชนะใครไม่ขาด แต่ว่านัดที่แล้วก็ชนะสปาวได้ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านเบชาได้ สองศูนย์ เพราะฉะนั้นยูเว่เนี่ยประสบการณ์ในเวทียุโรปเยอะกว่านะครับ มีทีเด็ดอย่างโรนัลโด อย่างฮิกัวอิน อย่างอันเดสกวาดาโด มิเรมปานิช พวกนี้น่าจะทำให้พวกเขาสามารถบุกไปชนะลียงได้นะครับ หรืออย่างแย่คือเสมอ คู่นี้ยูเว่น่าจะบุกชนะได้สัก หนึ่งศูนย์ นะครับ ให้เชียร์ยูเวนตุสนะครับ ปิดท้ายครับไปดูเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสักหนึ่งคู่นะครับ เกมระหว่างฟูแล่มกับสวอนซีนะครับ ฟูแล่มเนี่ยอันดับดีกว่าก็จริง ฟูแล่มอยู่ที่สี่นะครับ ส่วนสวอนซีอยู่ทางด้านอันดับเก้า แต่ช่วงหลังครับ ฟูแล่มฟอร์ม drop นะครับ แล้วก็สวอนซีเนี่ยถือว่าผลงานดีขึ้น สวอนซีเนี่ยผลงานสามเกมหลังสุดเนี่ย ไม่แพ้ใครทุกรายการนะครับ ก็เสมอสองชนะหนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยฟูแล่มถูกยกให้เหนือกว่า แต่ผมเชื่อว่าสวอนซีจะไม่แพ้นะครับ ให้เชียร์ไปที่สวอนซีนะครับ สรุป สาม ทีมครับประจำวันพุธนะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกให้เชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็ทีมอย่างยูเวนตุส ส่วนเดอะแชมเปี้ยนชิพเชียร์ไปที่สวอนซีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขในการดูบอลนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ